สวัสดีค่ะ โรงเรียนเปิดแล้วค่ะ ขายของหาเงินก่อนค่ะ เดี๋ยววันหยุดวันเสาร์อาทิตย์กับปิดเทอมค่อยไปหาเลาะซื้อปลาหาอยู่หากินเนาะค่ะเนาะ เดี๋ยวรอนักเรียนเลิกค่ะ
ตีอะไรครับ
อันนี้โอเว่น
ใส่อยู่
ใช่เย็น น้ำแข็งละเอียดบ่มีเหมือนนี่ที่จะบดยา
เฮ้ย
เอาวันนี้ไม่กินเหรอ
ตั้งให้ตั้งให้
ยิ้มเหรอ
เอานมสดครับ
สด
สดสตรอเบอรี่
รสสตรอเบอรี่
มาดิมาดิ
เดี๋ยวผมก็ซื้อน้ำกันตี
หมอ มึงเสียก่อนมึงเจอกู
สดสตรอเบอรี่นะคะ
เอานมสด
น้ำสดบูฮาวายบ่ ได้แล้วสิบบาท
ตั้งกล้อง
พ่อพี่หัวนะ คือหัวนะ
ไอคิด
หัวนะไอ้
สตรอเบอรี่ป่ะ
สิบบาท
เอ็นตีหัวนะ
สิบบาทเหมือนเดิม
เนี่ยครับสิบบาท
ครับ
ให้ป้าซิมบ่โอ้ยมื้อนี้ฝนสิบ่ตกห้ามป้าบ่
ป้าอย่าฟ้าร้อยขายของกันไหมล่ะ
โอ้ยร้านให้ซิมแหม่ มันผิดปกติแหม่ นี่ขอถุงแหม่ ปกติขอน้ำมันมันบ่ให้กินแหม่มันสิว่ามันบ่บ่อิ่ม
แม่เขามีแผนบ่
จ้าว่า
เอาอะไร
มันจะเรียกกู
ด้วยนั่นคือคือซาซา เอาอะไร
เอาแก้วนี้นะ
แล้วแต่
เอาแก้วนี้นะ
เอานู้น ตามไปหมด เอา
ไม่เป็น
สามสิบห้า
น้องบอก
มึงเอาไข่มึงไปรอเลย
คิวเยอะว่ะเอานี่ว่ะ คิวเยอะว่ะ
นี่นี่แก้ว
แล้วก็
เราก็เอาแก้วนี้ไปใส่
แม่คะ
แม่ค้าน้ำอัดลมสิบบาท
ลมตักเอาเลย
น้ำแข็งใหญ่กว่าเดิม
โอ้ยมันจะใหญ่มากไหมเนี่ย
แข็งละเอียดวันนี้ไม่มีเอาสองคนแล้วลืมนมสดเนาะ
อันนี้แก้วละห้า
ห้าบาท
คนคนนี้จ่ายแล้วให้ใช่ไหม
นมสดนมสด
อืมสอง
จ่ายแล้วมีนมสดสตรอเบอรี่
บ่แม่สงครามชาไข่มุกโม่คุ้นๆไง
ฟ้ากับตัน
ยังเลยดิ
ทางทางนี้
เห็นหรอยังไง
ทางกูปะ
เห็นอะไรเห็นหรอ
อ่ะจ่ายแล้ว
จ่ายแล้วครับ
นมสด
เผื่อเผื่อว่าของมึงอาจจะ
กาแฟครับกาแฟเยี่ยมจะดีมึง
เอาอะไรคะ สดมีนมสดสตรอเบอรี่บัวฮาวายก็มีนะคะ
ไม่เป็นไร
สดอย่างเดียวใช่ไหม
ร้อนไหมคะ
สุดยอด
ก็ออกบ้านเปิดพอดีเลย
โอ้ยระวังเจ็บนะลูก ปีนี้ตัวสูงขึ้นต้องก้มๆหน่อยนะ
ชาเย็นกี่บาทครับ
อันนี้กี่บาท
สิบบาทอ่ะเดี๋ยวค่อยจ่ายลูกไปไปไปตักก่อนเดี๋ยวยายลืมแล้วจะทวงตักก่อนแล้วค่อยจ่าย
เอาชาเย็นครับ
อ่ะมาลงตักเอาเลยนะคะ
นี่แกสิบาท
สิบบาท
นิ้วขาว
ใครรู้ตัวว่าสูงก็ก้มๆหน่อยนะปีนี้น่ะ หยิบหลอดเลยนะคะ อะไรคะ โกโก้
อันนี้ขวดละกี่บาท
ห้าบาทครับ หนูเอาตังค์กับน้องทอนให้น้องหน่อย
เสียเลี้ยนี่
ได้แล้วค่ะ เอาอะไรคะ
เปล่าเนี่ย
ค่ะ หยิบเงินทอนเลยนะคะ หยิบเงินทอนเลยค่ะ เอาอะไรคะ แป๊บนึงนะคะ
บาทครับ
สิบบาทครับ ด้านนี้เลยครับ หยิบหลอดเลยนะคะ เงินทอนครับ เอาอะไรคะ แป๊บนึงนะคะ หยิบหลอดเลยนะคะตังทอนสิบบาทด้านนี้อะไรคะ
โกโก้ครับ
เอาอะไรคะ
ผมเอาชาเย็นครับ
ชาเย็น เอาอะไรคะ นมสดเหรอ เอาอะไรคะ โกโก้ โกโก้ ได้แล้วค่ะตังทอนนะคะ เอาอะไรคะ ตาไข่มุกตาน้ำแข็งเลยนะคะ ตังทอนสิบบาทนะคะ เอาอะไรคะ เอาอะไรคะ อะไรนมสดเหรอ ได้แล้วค่ะ เอาอะไรคะ ยี่สิบครับ เอาอะไรคะ ได้แล้วค่ะ เอาอะไรลูก เอาอะไรคะ โกโก้นะคะ
เอานมสด
ขนมสดเนาะหรือผสม นมสดอย่างเดียวนะคะ สิบบาทค่ะ เอาอะไรคะ หนูมางเลยลูก อ่ะไม่เป็นไร อ่ะนี่เงินทอนนะคะ ได้แล้วค่ะ อะไรคะ อะไรคะ ได้แล้วค่ะ อะไรคะ
อันนี้ขวดละกี่บาท
สิบบาทลูก อันนี้ขวดละสิบบาทค่ะ นมสด นมสดนะคะ สิบบาทค่ะ สองคนนะลูก ค่ะหยิบอร่อยเลยนะคะน้องหนูอะไรคะ ชาเย็นนะคะ
เอาแก้วซีให้สองแก้ว
ได้แล้วค่ะหยิบอร่อยเลยนะคะ
เอา
ใส่ถุงมือด้วยนะลูก หยิบหลอดเลยค่ะ เอาอะไรคะ นมสด มีนมสดสตรอเบอรี่บลูฮาวายก็มีนะคะ ใครรู้ตัวว่าสูงก้มนิดนึงนะ ปีนี้น่ะ ปีนี้รู้สึกว่าจะสูงทุกคน นมสดสตรอเบอรี่ก็มีนะคะ present ขายก่อน
ผู้การมาสองสาม ตักหลาย
ตักหลายๆมึงสิซื้อบ่นี่
โอ้ยเหงื่อเข้าตา
สิมาหาหมี
มาหา
หนูตักเอาเลยนะลูกห้าบาทตักเอาเลยค่ะเอาอะไรคะ
มาหากู มึงเบิ่งอันนั่น มีกล่องไทยบอก
สิบบาทค่ะเอาอะไรคะ
มีกล่องไทยเอาโกโก้ครับ
ถ่ายแล้วเนาะเอาลง ยูทูบ
เอาลง ยูทูบ เหรอ
ใช่
ดังแล้ว
เอา
ยี่สิบค่ะแก้วเล็กสิบบาท
เอาแบบซี่ พี่ค้าหน้าโรงเรียนรัวๆเลย
โอ้ย โอ้ยรัวเลย
โอ้กูก็เชื่อดอก
อ้าวจ่ายหลอด เอาอะไรคะ
ในเงินสี่ห้าบาท
โกโก้นะคะ มีค่ะ นมสดสตรอเบอรี่ก็มีค่ะ เอาอะไรคะ นมสดนะคะ
เอาลิ้นจี่
อุ้ยน้องคะ
โอ้ยโอ้ยโอ้ย
ได้แล้วค่ะสองคนเหรอคะ เอาอะไรคะ
ไม่ค่ะ
ทอนสิบบาทนะคะ เอาอะไรคะ
เป็นอย่างคือหลาดเผือก
ชาเขียวนะคะ
ก็เห็น
เอา
เดี๋ยวไง
เอาถุงหิ้วไหมคะ
น่าจ่ายลงเนาะ จ่ายทำไมจ่ายแล้ว
รอแป๊บนึงนะคะ อ่าหลอดนะคะ เอาอะไรคะ สิบบาทค่ะสองคนเหรอคะเอาอะไรคะ โกโก้ ต่อแถวตักไข่มุกตักน้ำแข็งเลยนะคะ ได้แล้วค่ะของหนูอะไรคะ
อันนี้มันคือออก
ชาเขียวนะคะ
มันเด็ก โอ้ยยาลงไปมันก็เป็นไง
เอาสิบบาทค่ะ หยิบหลอดเลยนะคะ ลงแต่ช้านิดนึง นมสดก็มีนะคะ สิบบาทค่ะสองแก้วทอนสามสิบนะคะ อันนี้ขวดละสิบบาททอนสิบบาทค่ะ เอาอะไรคะ ชาเขียว
เจ็บอ่ะ
มานำกันปิดไปเปิด ได้แล้วค่ะ เอาอะไรคะ
ยังคือเห็ดคือกลัว
ชาเย็น เอาอะไรคะ ได้แล้วค่ะ เอาอะไรคะ น้ำอะไรคะ โกโก้นะคะ สิบบาทครับ สองแก้วของหนูเอาอะไรคะ โกโก้นะคะ หยิบหลอดเลยนะคะ ได้แล้วค่ะ เอาอะไรคะ โกโก้ สิบบาทครับ เอาอะไรคะ ชาเขียวได้แล้วค่ะ
เอาชาเย็น
ทอนค่ะ ชาเย็นนะคะ
เปิดหน่อยนะ อะไร ได้เดี๋ยวมันมีอะไร มันไม่ใส่
ได้แล้วค่ะ
แค่กี่บาท
สิบบาทค่ะตังทอนนะคะเอาอะไรคะ
พอเปิดแล้วตัวจะบิดเป็นเกลียว
โกโก้นะคะ ได้แล้วค่ะ เอาอะไรคะ โกโก้โกโก้นะคะ
แดง โอ้
หนูฝาปิดมาให้แม่
พอหลอดนี้เลย
ทอนสิบบาทนะคะ
หลอดนี้มันแบบ
อ่าไว้ให้แม่เลย
แดงมาส่ง
ทอนสิบบาทค่ะ
ชาเขียว
ชาเขียว ห่อนบ่พี่ ห่อนเองเพิ่งมาไหมค่ะ ทอนเก้าสิบ เอาอะไรคะ
เอาโกโก้
โกโก้นะคะ ได้แล้วค่ะชาไทยนะคะ
ไม่เป็นไร หลอดอันนี้หมดแล้วหลอด
อันไหนนู้นนู้นเอาหลอดไข่มุกมาลูกแป๊บนึงนะคะ
ค่ะ ค่ะ
เอาหลอดไข่มุกมาเติมลูก แกะแล้วก็เอาลงเลยเอาอะไรคะ
นมสดหมดแล้ว
นมสดมีค่ะ ถ้าไม่พอผสมได้แต่น่าจะพออยู่มีนมสดสตรอเบอรี่ก็มีนะคะ
ค่ะยัดใส่
ผสมอะไรไหม หรือเอาสตรอเบอรี่บูฮาวาย
ไปกัน
แป๊บนึงนะคะ
ค่อย ถ้าหาคุณให้หน่อยว่าคืออะไร
ได้ละค่ะยี่สิบเอาอะไรคะ ชาเขียวเหรอคะ ขนมอะไรคะ
อะไรโค้ก
หนูน้ำโค้กให้หน่อยลูก โอ้ยเหงื่อเข้าตาแม่แสบ ร้อนเหงื่อเข้าตา อะไรคะ นมสด นมสดหมดค่ะ นมสดหมดแล้ว อะไรดีคะ
เอาโกโก้กับ
อย่างละแก้วนะคะ
ไข่มุกหมด
ไข่มุกหมดแล้วค่ะ แม่ค้าก็ไม่ได้หันไปดู หมดแล้วไข่มุกน้ำยังเหลือนะคะ
โรงเรียนเลยบอ
หยิบหลอดเลยค่ะ
ว่า อันนี้ล่ะ ไม่กินนะ
เอาอะไรคะ ชาเย็นนะ คะ ได้แล้วค่ะ สิบบาทค่ะ เอาอะไรคะ สองแก้วยี่สิบค่ะ เอาอะไรคะ โกโก้ หยิบหลอดเลยนะคะ หลอดเล็กนะคะ ไม่มีไข่มุก อ่า ทานเก้าสิบค่ะ เอาอะไรคะ เอาน้ำอะไรครับ โกโก้โกโก้ ไข่มุกหมดนะคะ ได้แล้วค่ะ ชาเย็นนะคะ ไข่มุกหมดแล้วนะคะ น้ำยังเหลือค่ะ
แบบไว้หลอดหมด
หลอดนั่นไงลูกพอดีไข่มุกหมดแล้ว หลอดเออหลอดอันนั้นแหละเออไข่มุกมันหมดลูก ใช้หลอดเล็กได้ค่ะ ตังทอนนะคะ เอาอะไรคะ เดี๋ยว ขายเบิร์ดละจ้า นักเรียนเลิกมาแล้ว เบิร์ดเกลี้ยงทุกอย่างไหมนี่ วันนี้ผู้ไทยพาเลาะกันลาไปก่อนค่ะ เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ